สวัสดีครับนานะนักตกปลาทุกท่าน ไม่ต้องพูดครับ สภาพอากาศ ดู ดู ว่าเราจะไปไหนกัน ว้า โอ้รายการลูกปลา มากับเจ้าถิ่นเภสัชจริง ที่ตกปลานิดหน่อย <laughs> นี่กัดแล้วบ่ เอาเอาโอ้ เอาแล้วครับผมก็เอาแล้ว เอาเอา เอาได้แล้วได้แล้วชะโดน้อย ว่าจะคีบไปป่า คีบเอาปลามาได้ เอาปลากับอะไร เฮ็ดกระเป๋าเยอะได้กลับมาเอาโอ้ย